ไปทุกคน ไปทำงานค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันนี้วันทำงานเหมือนเดิม เตรียมตัวลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไป ด่วนๆเลยวันนี้บ่มีเวลามาค่ะทุกคนค่ะ เร่งรีบ เอาขึ้นหลัง ขึ้นหลัง ฮึบฮึบโซไป เดิน มาเร็วมีมีปิดไฟ เดินไป ไป ไป ปิดไฟแล้ว เอาจักรยานออกลูก วันนี้เป็นวันอังคารค่ะทุกคน เฮ้ยปิดไฟแล้ว ไป ออกได้ไหม ถอยก่อน ถอย มีไม่ช่วยไหม อ่ะ ยกตูดออกไป ยกตูดออกไป เอาหัวออกไป มื้อนี้กับฝนตกคือเก่าล่ะทุกคน รถจักรยานคุณแม่กับม่อม ไปค่ะไป มื้อนี้เป็นวันอังคารที่เขามาเก็บถุง อ่า กระดาษ เออบ่แม่นถุงพลาสติกกับถังขยะรวมนะคะ ถุงสี เขาบอกว่ามีแดดค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนตกแล้ว <laughs> ตอนนี้สิบองศาค่ะทุกคน ฝนตกปล่อยๆ อลิซากับแม่ก็สิแยกกันตรงนี่นะคะพี่น้อง เพราะว่าแมวเหมียวสิเฝ้าไป ให้ลูกเขาไปเอง ปกติต้องไปส่งหน้าประตู แต่ตอนนี้สิส่งกันแยกนี่ เรียนให้นั่งต้องแยกกัน แต่ว่าข้ามถนนใหญ่นั่งต้องมีผู้ปกครองไปค่ะ บ๊ายบายค่ะที่รัก ฝนตกสิได้คลุมหัวล่ะทุกคน เป่าปั่นจักรยานก่อน ช่วงนี้ก็สิฝนตกอยู่ตลอดค่ะพี่น้อง ตกติดต่อกันมาสิพอสองเดือนสามเดือนล่ะ หามื้อแดดยากจ้ะทุกคน แต่ว่าแฮ่งก็บ่ถือว่าหนาวเนาะ แต่ก็มีฝนเนาะทุกคน อากาศตกส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ บ่แย่ ก็บ่ร้อน แต่ว่าแฮ่งสิแฉะๆจักหน่อยค่ะทุกคน อันนี้ทางเข้าสาธารณะเด้อจ้ะ หม้องนี้ หญ้าเอ็นยืด เกิดหม้องนี้ประจำเลยค่ะ หญ้าเอ็นยืด บรรยากาศชื่นแฉะ อีกประมาณสิบห้านาทีก็สิเข้างานค่ะทุกคน บรรยากาศ ฉันจะชอบปั่นเข้าป่าเหมือนเดิมเนาะ บรรยากาศในป่า เช้าๆส่งลูกเรียบร้อยแล้วฉันก็ ฟ้าวปั่นจักรยานเฮ็ดงานค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก พักผ่อนไปในตัวค่ะทุกคน เดี๋ยวสิกลับหน้ากล้องมุมนี้ให้เบิ่ง สวยบ่ทุกคน ก่อนหน้านี้คือไม่มีใบนะคะ ตอนนี้ก็ เขียวร่มรื่น ชุ่มชื่นไปด้วยฝน โอ้ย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  มีใหม่ หลบใส่ทางค่ะทุกคน สุขไข่สุขมันพี่น้องเอ้ย ฉันก็มีความสุขของฉันแบบนี้ <laughs> บางคนเพิ่นเพิ่งเขามาเห็นคลิปเนาะเพิ่นก็บอกว่า มาอยู่ฮอดเมืองนอก เฮ็ดโตกับของให้ลำบากจ้ะว่าซั่นโอ้ยพี่น้อง ชีวิตนี้เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำได้เนาะ เฮามักเฮ็ดแบบนี้เฮาก็เฮ็ดไปทุกคนบ่เดือดร้อน แล้วก็มีความสุขบ่บ่เดือดร้อนกับของแล้วก็บ่เดือดร้อนผู้อื่นพร้อม ตอนนี้เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปพี่น้อง ลำบากบ่ลำบากก็อยู่ที่เจ้าของดอก ตากฝนเหมือนเดิม แมวเหมียวก็บ่ได้หมายความว่าแมวเหมียวลำบากเด้ทุกคน ถ้าเลือกที่สิไปเฮ็ดงาน ดีกว่านี้ก็ได้ หรือสิไปเฮ็ดงานที่แบบ มันไกลกว่าบ้านก็ได้ อยู่ที่เราเลือกที่สิเฮ็ดค่ะพี่น้อง สำหรับแมวเหมียวว่าเฮ็ดงานในสวนของแมวเหมียวก็โอเคสำหรับแมวเหมียวจุดหนึ่งค่ะ คือบ่ต้องเร่งรีบมาก เวลารับส่งลูกคนน้อยเนาะค่ะทุกคน อืม มันก็ถ้าเราไปเฮ็ดงานไกลขึ้น เราก็ต้องตื่นเร็วขึ้น แล้วก็เตรียมความพร้อมลูกเร็วขึ้น ลูกก็สิเมื่อยเนาะเพราะว่ากิจกรรมลูกก็หลายหลาย บ่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็มีกิจกรรมแน่นเอียดเลยทุกคน นี่ล่ะ ไปขออนุญาตทำงานก่อน ฝนตกหนาเปียกแล้ว บ๊ายบายจ้ะเจอกันใหม่จ้ะ